สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวเบเบที่พ่อสั่งให้ก็จะมาแล้วนะ อย่างแรกก็มารีวิวชิ้นส่วนก่อนเลย
คนทั้งบ้านจะใส่แว่นหมดไม่ได้นะ
แป๊บหน้าหาก่อน
เราเป็นตระกูลแว่น
เนี่ย
ก็ใส่เฉพาะตอนทำคอมอะ
นี่ ก็ชิ้นส่วนที่สองก็คือนี้ ชิ้นส่วนสุดท้ายก็จะเป็นหน้าตานะ
เอาเจ๊เอามุ้งปิด
ตัวนี้ชื่อว่า
3 ทุ่ม
รันฟัตเตอร์นะ
โอ้ย
ไม่รู้จักแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้บอกแค่ไปหาใน YouTube เนี่ย
มาก
ไม่รู้ชื่อ ก็เท่นะครับนี่ รันฟัตเตอร์ เดี๋ยวตอน ที่พ่อซื้อครบไป3ลูกจะ ถ่ายตอนแข่งด้วยนะ ซึ่งจะมีคนเป็นตากล้องด้วย
ใครดูอะไรเนี่ย
เจ๊
เจ๊ดูเลย
โอเค
เจ๊ดูอะไรมาดูลูก
และ
ดูไหม
นี่คือ นี่ครับ
น้องรีวิวเสร็จแล้วนะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วนี่ก็ไปหาใน YouTube เหมือนกันนะ ตอนนั้นที่รีวิวคลิปแรกเลย ชื่อวิสาทรถ ยังไม่รู้นะชื่ออะไรแค่ไปหาใน YouTube เอ้ยไม่ใช่หาใน YouTube เพื่อนบอก นะ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน
ไม่ออกคลิปเลื่อนนะ
แบบ3สี แต่ ก็ไม่เหมือนกันนะ นี่ เขียว เหลือง ก็น้ำเงิน เราจะมาเล่นตัวน้ำเงินให้ดูเลย เดี๋ยวเจ๊ ตอนนี้มาเป็นตากล้องเลย
โอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะเป็นตากล้องให้
โอเค กับกล้องและก็ถ่ายแกเล่นเลย มา ปุ๊บ มันจะล้มง่ายหน่อยนะเพราะว่าลูกมันหนัก โอเค เดี๋ยวเจ๊พูดเลย
Three, two, one, go shoot.
เอาดูเลย นี่ครับ ก็คือสายโจมตีนะ ร่าง3เลย รันฟัตเตอร์ คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ